เมานักร้องใหม่หน่อยได้แต่ว่าจริงๆอ่ะไอ เพิ่งรู้จักกันเมื่อคืนแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารู้จักน้องมาคร่าวๆก็คือเราเคยเห็นผลงานเนาะทางช่อง Workpoint ใช่ไหม แล้วก็มาเจอน้องอีกทีหนึ่งตอน หมอลำไอดอล ที่ไปถ่ายรายการ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเลย แล้วก็แบบแม่แซมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าแม่แซมไม่เดี่ยวไม่รู้เลยนะว่าเป็นใครจะมีแค่บอสรู้กับแม่แอนที่ทราบแค่นั้นเองนะคะ แต่หมูเด้งแม่แซมนะใช่ค่ะพี่ฟ้าหมูเด้งน่ารักแล้วทีนี้ พอเปิดออกมาเป็นน้องแน็กก็เลยอุ้ยว้าวเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคุณภาพเขาอ่ะ คุณภาพเขาแบบมันเป็นอะไรที่มันพร้อมใช้มากๆคือเขาไม่ได้แค่ on stage แล้วมันเลิศอ่ะคือเขาประสบการณ์ทางด้าน
60 สมัยเนาะ
ใช่60สมัยอ่ะแล้วมันเขาได้แชมป์มา60สมัยอ่ะคือมันเลิศมาก ใดๆคือพิธีกรเลิศเดี่ยวพิธีกรเลิศทางการ พี่พันนิพา
เขา น่ารำคาญไหมอ่ะอันนี้อยากให้ทุกคนรีวิวนะคะว่าแบบเมื่อวานค่อนข้างใช้ความเป็นตัวเองสูงไหม <laughs> ในการเป็นพิธีกรแล้วก็ ด่าไปทั่วไปทีมบอกไปทั่วไปทีมอย่างใช่ไหมปอไปคือพูดไม่หยุดอ่ะกลัวคนเบื่อแต่ว่าไม่รู้ว่าคนดูจะเข้าใจแบบสิ่งที่เราสื่อไหมจะตลกกับเราไหมอย่างนี้นะแม่
พี่เลแต่ก็สนุกเนาะทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ enjoy ไปกับเราแต่ก็ต้องยอมรับแล้วนางเก่งนางมีพรสวรรค์เรื่องนี้สั่งยาสีฟันสอนค่ะอุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ชื่อพี่สุสัน ไอแนะนำตัวกับแม่แซมหน่อยแม่แซมจะได้จำไว้เด้อไว้มา มอยน้องซื้อเข้ากลุ่มปิดตลอดค่ะอุ๊ยขอบคุณนะคะพี่เบสตี้สวัสดีค่ะ แม่เดี่ยวได้พระเอก MV ยังคะพี่ปอถาม
กำลังดูอยู่ค่ะแต่ยังไม่ได้ confirm วันนี้แหละวันนี้จะเคาะวันนี้ไม่เกินพรุ่งนี้ก็จะเคาะ
นี่ไง พิธีกรส่งงานให้สนุกขึ้นเป็นอีกเท่าตัวค่ะพี่แป้งก็ชม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ายนี้มีครู4 คนแล้วพี่เมลี่ พี่แตงโมเด้อไม่รำคาญพิธีกรสนุกนะคะไม่รำคาญ เห็นไหมเขาบอก
สนุกด้วยกันโอเค
พี่ตูก็ชมสนุกค่ะพี่หนิงก็ชมว่าสนุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องมาเดี่ยวกับแม่แซมกินข้าวยังจ้ะเพิ่งไปกินส้มตำริมโขงมาค่ะเมื่อกี้ไปกินส้มตำริมโขงมา พิธีกรสนุกค่ะรอแม่แซมมาทใช่ จะพยายามทำประมาณวันเว้นวันถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามแต่วันนี้มันงานเช้าก็ปกติจะไลฟ์ตอนสายๆเนาะตอนนี้ก็เลยมาตอนค่ำหน่อยแต่ก็แอบไปส่องดูกลัวชนกับเด็กๆกลัวชนกับบอสก็เลยพอรู้ว่าเด็กๆกับบอสพักผ่อนก็เลยโอเค ใครได้มอเตอร์ไซค์เมื่อคืนน้องแม็กได้มอเตอร์ไซค์พี่ฝน แม่แซมจะเมาแดนเซอร์ดูได้แต่รางวัลใหญ่ๆเด้แม็กได้มอเตอร์ไซค์ฟุกได้ iPad ไอ้บอลน่ะได้สร้อยทองแม่โอ้ย บัตรค้นไปซื้อนี่แม่ได้เต่ารีด <laughs> สวัสดีนะคะพี่มาริวัน ทีมแดนเซอร์กินเรียบจริงๆไม่ว่ามาทีมแดนเซอร์กินเรียบพี่ตรีสวัสดีค่ะ ทักทายตอนเย็นจ้าทักทายจากจังหวัดนครพนมนะจ๊ะ น้องยูรีได้กระทะสองอันพี่น้อง <laughs> ชอปเปอร์ก็ได้ทองใช่จริงๆวาสนาแม่พี่แตงโมไปพูดกับพี่แตงโมแล้วพี่แตงโม shot feel เราอยากอาย <laughs> หยอกเด้อ เมื่อคืนสนุกมากมีหลากหลายสีสันเป็น EP ที่สนุกจริงๆค่ะเมื่อคืนมันเราเปิดมาด้วยเรื่องราวของเราเนาะตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันมีใครเข้ามีใครจากไปมีใครเดินเข้ามาหาพวกเรานะคะในเส้นทางเส้นนี้ ใน ไม่ถึงปีเนาะตั้งแต่มีนามาจนถึงธันวาเนี่ย พวกเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากตั้งแต่งานแสดงแรกจนถึงงานแสดงนี้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ FC จะสังเกตเห็นได้ชัดเลย ตั้งแต่รูปแบบของการร้องเพลงการโชว์พัฒนามาทุกอย่างค่ะพยายามแตกสาย สิ่งแตกสายสื่อต่างๆคอนเทนต์ต่างๆและสิ่งที่เราจะนำเสนอให้มันแยกออกไปให้ทุกคนได้เลือกกันเสพนะคะ สวัสดีนะคะพี่รัตยาจริงค่ะกระโดดมาเร็วมาก <laughs> คนไปซื้อได้เตารีดพนาอีหลี แม่แซมพาบอสไปซื้อทุกรางวัลเลยอันแรกที่พาบอสไปซื้อคือเตารีดแล้วแม่แซมคิดว่าโอ๊ยฉันได้เตารีดคักๆแล้วมันก็ได้เตารีดจริงๆค่ะแม่แซม กี่ครั้งก็น่ารักเสมอขอบคุณนะ เมื่อคืนพิธีกรพูดจาสนุกมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สแตมได้อะไรคะสแตมได้ อย่างว่าได้เงินบอก
ใด
อ๋อสแตมได้ไดเป่าผมค่ะ มาเดี๋ยวลุ้น iPad บ่ได้ซ้ำได้พัดลมแทน
อืม อยากได้ iPad อ่ะแต่เป็นคนใช้ซัมซุงนะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ไพชรี คุมแล้วแม่ใดๆก็ไม่เท่าโนเกีย โอ้ย วันนี้นางนอนอยู่นาแกแม่แซมเข้ามานอนนครพนมนะคะ ใช่ใช่ดูความเติบโตของโตเกียวค่อยๆกำลังใจทุกขอบคุณมากเลย เราพยายามทำพยายามคิดบอสแกจะเป็นคนที่ฉลาดแล้วความคิดแกจะไวคิดเราต้องลงมือทำเราแม่แซมแม่เดี่ยวอะที่ไปบนรถไปด้วยกันอะโดยเฉพาะเจเดียวนั่งจะเป็นแบบครีเอทีฟเนาะนั่นก็จะเสนอแม่แซมก็จะ support เนี่ยเราจะพูดคุยกันบนรถเป็นส่วนใหญ่ถ้าได้โปรเจกต์หนึ่งเราค่อยเรียกทีมประชุม ทั้งหมดทีมเบื้องหลังมานั่งประชุมกันว่าเราจะทำนี้ทำนี้ทำนี้แบ่งงานกัน แต่บางทีมันไม่มีเวลาประชุมก็เลยประชุมออนไลน์ว่าพี่หนุ่มไปนี่แม่คิงทำนี้นะแม่แอนทำนี้แอดมินอย่างนี้อุ้ยอ้ายจัดการตรงนี้ให้หน่อยนะคะโกกิดูแลอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะประสานงานกันทำงานกันพรุ่งนี้มีงานที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเด้อ รู้ไปหมดแรงมากแม่โอ้ยพี่แตงโม <laughs> เดียนคือมีบุญมาเกิดอีหลีชอปเปอร์ก็ได้ท่องน้องบอนก็ได้ซอย ทั้งไอแพททั้งมอเตอร์ไซค์ป๊าด เงือดไหล อาได้ของอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีก็ซื้อของอาจารย์นักดนตรีซื้อของจับฉลากดีเด้เป็นพวกแบบปากกาพวกอะไรที่แบบแพงๆเลยอะเลิศเลิศ ปีนี้ต้องมีอะไรเซอร์ใช่ค่ะโปรเจกต์ปีนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดตลอดเลยจริงๆ โอ้ยนั่น แบตซิเมิร์ดบันนี้พี่น้อง โอ้ย แบตอยู่ในรถแม่แซมยิ่งมีบุญได้หมูเด้ง <laughs> ได้หมูเด้งจริงๆเป็นแฝดสาม มีคนแซวทีนแดนว่าไปมูที่ไหนมาจริงๆแม่แซมนี่โอ้ย ขนาดเป็นคนขนเอาเป็นคนไปซื้อกับบอสเป็นคนขน ก็ได้นั่นแหละได้เตารีด มาเล่นวังสมอเวลากี่โมง4 ทุ่มนะคะเวลาคอนเสิร์ตปกติเราขึ้น4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน2 ชั่วโมง แม่แซมแม่เดี่ยวเที่ยวไหนคะคืนนี้คืนนี้อยู่ที่นครพนมเด้อแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต้องพาบอสไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะจ๊ะ ช่วง 2-3 ทุ่มเนี่ยจะพาไปปฏิบัติภารกิจ สวัสดีพี่แพทด้วยนะคะ เย่ ขอบคุณทุกคนที่สั่งเซรั่มได้ของในตะกร้าในตะกร้าแม่แซมปักหมดทุกอย่างเลยแต่ว่านี่อันนี้ใช้ดีจะหน้าใสอย่างนี้เลย จะหน้าใสอย่างนี้จริงๆอันนี้แม่วันนี้แม่แซมไม่ได้ทาแป้งเพราะว่า มันตื่นเช้าแล้วก็ทาเซรั่มแล้วก็งีบบนรถแล้วก็แต่งหน้าบอสบนรถกระโดดลงเวทีก็ขึ้นเลยใช่แล้วแม่กินข้าวแล้วค่ะไปกินส้มตำอยู่ที่ริมโขงมา อยากให้ถึงวันที่14เร็วๆจังตื่นเต้นแทนทุกคนจริงๆค่ะแม่แซมตื่นเต้นมาก สั่งเซรั่มกับแม่รอบก่อนใช้ดีมากเลิศพี่แพทเลิศมากเดี๋ยวใช้ไปก่อนเด้อถ้าใช้หมดแล้วค่อยมาสั่งกับแม่แซมอีกพรุ่งนี้น้องแน็กออกงานทั้งหมด5วันนะคะพี่วิจิตราออกงาน5วันเลยแม่เดี่ยวคือแต่งหน้าไม่หยุด
จะบอก แต่งหน้าค่ะเพิ่งได้อาบน้ำค่ะเมื่อวานเช้าเกิน
เข้าใจแม่แซมค่ะจับฉลากได้แต่ใดพัดลมเตารีดคนอื่นเขาได้ทองอีหลีแม่แซมได้แต่อะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นคนที่ไม่มีดวงเกี่ยวกับการจับฉลากขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าเด้อนี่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  ลองใช้ดูทุกคนในนี้ใช้แล้วมาเมาส์มอยกันเห็นไหมที่เขามาเมาส์มอยกันเลิศมากตอนนั้นเซรั่มแม่แซมกำลังเดินทางมาสิงคโปร์อ้ายพี่เลขอบคุณนะคะอ๋อที่ฝากน้องกดให้ใช่ไหม หรือเปล่าอุ้ยขอบคุณมากมากเลย แต่งหน้าแล้วนอนใช่ไหมมาเดียวพี่แฟนต้าถาม
ใช่ค่ะ ให้เกียรติสถานที่ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวแม่แซมจะได้เมาส์มอยแป๊บๆเด้อเมื่อวานเนาะเราก็มีบุญทำบุญตอนเช้า เด็กๆทุกคนม่วนจอยแล้วแบบได้พบปะ FC แบบใกล้ชิดมากแล้วตอนเย็นก็จับฉลากของขวัญปีใหม่ จับฉลากของขวัญปีใหม่แบบมันถามว่ามันหนาวไหมมันหนาวเพราะมันประมาณ18องศามันหนาวแล้วมันอยู่กลางทุ่งแบบเลิศๆบรรยากาศดีจับฉลากกันฟังเพลงเมาส์มอยเหมือนแบบมีเวลาให้เด็กๆได้ชาร์จแบตอะ เห็นเด็กๆชาร์จแบตเห็นเด็กมีความสุขเรารู้สึกแบบ ฮิวใจเราเนาะสำหรับคนที่เรารักศิลปินของเรา พอแล้วทุกคนมาได้ของขวัญของใครแล้วก็ลุ้นแล้วมาลุ้นของค่ายอีกอันนี้สนุกมากนี่แหละค่ะคำว่าตื่นสวยแต่งหน้านอนนี่เอง <laughs> แม่แซมเมื่อไหร่เพชรนนตุ่นจะเชิญแม่ไปออกละคร
แฟชั่นหน้าหนาว
<laughs> ไม่กล้าไปออกเลยอ่ะย่านเขาเห็นแม่แซมไปทัวร์ให้ขนาดไม่ได้ทำอะไรมันก็มีแต่คอนเทนต์แบบตลกตลกที่เกิดขึ้นในชีวิตในแต่ละวันแล้ว มีแต่แนวอยากหัวนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจนะ เดี๋ยวจักหน่อยบอสก็จะมาแต่งหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวแต่งหน้าทำผมแล้วก็ใส่ชุดเนาะวันนี้เลิศยอมรับว่าปัง ผู้ใหญ่บ้านน่ารักน่ารักมากค่ะที่รักและให้เกียรติ FC มาใช่แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้ FC ด้วยบอกแค่นี้มีเซอร์ไพรส์ให้ FC ด้วย เร็วๆนี้หรือในวันนี้นะคะ ไม่คิดว่ายูริจะไปไกลขนาดนี้เพชรนนตุน <laughs> อีหลีแม่แซมตกลงมีใครได้เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้ากับมันจะมีเครื่องซักผ้ามีหูฟังมีสมาร์ทวอทช์แล้วก็มีพัดลมอีก3ตัวยังไม่ได้จับเดี๋ยวจะจับอีกรอบนึงว่าใครจะได้เด้อตอนนี้ยังอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ เมื่อคืนนี้ใช่เบนไม่สบายก็คือบอสก็เลยให้น้องไปพักเลยให้กินข้าวกินยาแล้วก็นอนพักเพราะว่าเดี๋ยวน้องมางานไม่ได้วันนี้น้องมางานได้แล้วแต่ว่าก็ยังมีอาการปวดท้องอยู่ก็เลยให้กินอาหารอ่อนๆทั้งวันค่ะ บอสจะไปไหนคะแม่คืนนี้เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนคืนนี้ พี่แฟนตาเดี๋ยวรอติดตามในช่องทางทั้งทิติวุฒิวารุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทั้ง3ช่องทางนี้รอติดตามได้เลยนะจ๊ะ พิมพ์บอกห้องบอสหน่อยบอสอ่านพิมพ์มา
อันนี้ของใดก่อน
แล้ว 217 6 กุมภาพันธ์รอโตเกียวมิวสิกอยู่สมุทรสาครเด้อได้เลยจ้า <laughs> พี่แฟนตาตื่นเต้นรอดูเลยค่ะพี่เบสตี้ได้เลย207บอ207อีหลีเธอเดี๋ยวนั่งไปเคาะของผู้อื่น แม่ บอสไม่เข่าบอสไม่ดีใช่บอสเข่าไม่ดีตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าพาไปหาหมอเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ชวีวัน เมื่อคืนน้องยูรีร้องเพลงแมนร้องเพลงใหม่ที่บอกเคยได้ร้องมาก่อนบักเลิศ แล้วทีนี้บนเวทีน้องไม่เขินเลยอะน้องไม่มีความเขินเลยตั้งแต่ตอนเช้าที่น้องขึ้นไปร้องบนเวทีคือมันน้องแบบเหมือนกลายร่างเป็น The Adventure แหมเหมือนแปลงร่างแบบ กลายเป็นศิลปินเต็มตัวแหมแบบเลิศอันนี้แบบมองเห็นตอนแรกก็ปกติน้องจะเขินๆขึ้นมาร้องก็ร้องเนาะไม่คิดว่าจะพูดคุยแบบพูดจาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มัวแจกน้ำอยู่ พอเสียงแบบลูกชายร้องเพลงก็เลยมองขึ้นไปแล้วก็มองดูลูกจนลืมแจกน้ำมองดูลูกชายร้องเพลงเอ้า แล้วมัน entertain หน้าเวทีมาพูดมาคุยครับจังสันสิขอบคุณแม่แม่เด้อจังสันเดี๋ยวผมก็อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ นางเป็นศิลปินไปแล้วอ่ะ ก็เลยเอ้ยแล้วเราเห็นตั้งแต่วันแรกเนาะที่มาแบบที่เดี่ยวบอกว่าทรงผมแบบนี้เราจะทำยังไงเนาะจำได้ไหมที่นางตัดผมแบบของนางมาแล้วนางจะมีหวีเหน็บตูดมาอย่างเงี้ยค่ะวันแรกที่เจอ แม่เดี่ยวทำ music ได้เลิศ ทำแบบนี้อีกเรื่อยๆนะแน่นอนคือแม่เดี่ยวดังผูกขาดแล้วค่ะบอสผู้สั่งแบบว่า เป็นผู้กำกับไปแล้วนะจ๊ะอีก3เรื่องรอดูเลยจากแม่เดี่ยวผู้กำกับนะจ๊ะ
นอกจากจะโดนปลด
<laughs> นั่งนิ่งๆยิ้มอย่างเดียวพอได้จับไมค์เป็นอีกคนใช่เมืองนางได้แปลงร่างแบบว่า แท้แดนแปลงร่าง น้องยูริเป็นพระเอกเองเลยค่ะเดี๋ยวต้องรอดู
ว้าย เลยเหรอคะพี
<laughs> ผู้กำกับสุดสวยพระพิตุกวา
่ เลยเหรอ
บอสมาแล้วทุกคนเดี๋ยวแม่แซมจะ
ของเธออยู่ข้างนอกหรือเปล่าพี่แซม
อันไหน
กระเป๋า
อยากให้มึงไว้ของมันเหรอ
ป้า ถ้าจะบอกกับ FC มัน FC มันจะบอกกระเป๋า
ช่องคนตื่นทำบอก
เวลาน้องไลฟ์สดร้องเพลงแอบเขินอยู่ค่ะน้องแน็กร้องเพลงพออยู่ต่างประเทศเพิ่งรู้จักได้เลยฝากติดตามน้องด้วยนะน้องเพิ่งมาใหม่
น้องดีอยู่
เดี๋ยวแม่แซมจะแต่งหน้าบอลแล้วนะจ๊ะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะทุกคน
ดี ได้เกี่ยวด้วยแล้วแม่
วันนี้เพิ่งไลฟ์แป๊บเดียวเองบอส
โอ้
ได้อยู่
คนดูเยอะอยู่นะ
ใช่ประมาณ
200แบตจะหมดแบตจะกลับ
200 300แบตจะ bye bye แล้วอย่าเห็นค่ายโตเกียวเอกไทยบ้านอ๋ออันนั้นเดี๋ยวค่อยเป็นโปรเจกต์ อย่าลงมานะสวัสดีครับ เดี๋ยว <coughs> เพราะเดี๋ยวใช่ไหมจะประสานงานเพราะวันนี้เดี๋ยวทีม costume จะมานะคะ
โอ้ย เป็นคนจุ่ม
ใช่เขาจะมาเย็บอะอะไรอย่างเงี้ยเลิศเด้
เย็บตัวเหรอ
แมนเป็นชุดนุ่งโสด ฝากสวัสดีบอสด้วยนะคะ
เขาถามว่าบอสจะไปไหนคืนนี้คะ
เออ <laughs> มีแต่คนถาม
โอ๊ย ขอเก็บเสียงเพราะว่าเสียงมัน เอินอายในเด้อ ย้ำเธอคืนสวรรค์นะวันนี้ขอเก็บเสียง
เออ
ไปเบาๆได้ไปชมเมืองแบบถ่ายคลิป
อ่า
กรุบกริบ
เดี๋ยวรอ
เพราะว่าพรุ่งนี้งานบ่ายโมงพรุ่งนี้จะขอแบบ
อ่า
คอนเทนต์แบบเสียงเต็มๆออกไปทีเพราะว่ามือนี้เสียงมันคอยแต่มันเบาบ่ออก ปากลามาพี่
น้องยูริไปปฏิบัติภารกิจโรงเรียนเพราะว่าน้องต้องไปแก้พวกติดรอติดมสอะไรเงี้ยต้องไปแก้ไปจัดการภารกิจเรื่องการเรียนน้องก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะ โอเคทุกคนบ๊ายบายจ้า